โดนขโมยอีกแล้ว เจ้าของวงหมอลำดัง โดนขโมยของมูลค่าเกือบแสน หรืองานนี้จะเป็นคนใกล้ตัว
ตั้งคำบอกจากหนูคือเก่าว่าหนูเฮ็ดผิด ทำไมหนูถึงกล้าทำ ถ้า เขาเช็ครหัสหมดแล้ว แม่อ้อยเช็คตั้งแต่5 มื้อที่แล้วแล้วว่ามันเป็นรหัส ที่แม่อ้อยส่งมา เพราะรู้ก่อนหน้านี้5 วันแล้ว จริงๆไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่ หนูก็ฉีดช้ำ คนบนรถก็ได้กลิ่นช้ำ ที่บอลลูนน่ะพี่ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นกลิ่นนี้อะไรยังไงยังไงเพราะนางเป็นคนฉีดน้ำหอมให้พี่ เขาเป็นคน จับขวดมาฉีดให้พี่เขาบอกว่าได้กลิ่นบนรถ เขาเลยบอกว่า
ยังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ
ไม่รู้เรื่อง ยอมรับไหม ไอ้ทำตั้งเหนือ
คือมากถึง
เขาเช็คแล้ว
เขาบอกว่าสิไปค้นกระเป๋าปุ๊บ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเช็คที่ต่างประเทศแล้วว่ามัน
โอ้ตายโทษ
ออสเตรเลียที่ไม่ค่อยซื้อมา เพราะว่าอยู่ที่บูธของน้ำหอมน่ะมันเช็คได้มันมีรหัสหนูรู้ไหม เออ แล้วหนูจะไปซื้อที่ตลาดคลองถมได้ยังไง เพิ่งตาย เอากล้าได้กล้าเสีย ถ้ายอมรับ จะให้โอกาส แต่ถ้าไม่ยอมรับ พี่จ้างพี่แจ้งตำรวจเลย
อ้าว เดินเหยียบศาสตร์ตอนนี้ ทุบเอาอะไร ภรรยาแล้ว
ไป ไม่ยอมรับ
โอเค เขาไม่ยอมรับเขาซื้อมาจากตลาดคลองถม น้ำหอมขวดละ10,000 กว่านะครับซื้อมาจากตลาดคลองถม งั้นไอ้ขอดำเนินการ ตามกฎหมาย
เอาเลยครับ แต่ถ้าพี่บอกว่าพี่รู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ คืออะไร รู้ตั้งแต่แรกว่ามีคนเห็นว่าเดินขึ้นไปจับเอากล่องลงมาจากบนบ้าน
ก็บ่ได้สมน้ำหน้าดอกเขาก็สิ ยังสิมองหน้ากันได้ยังสิบ่นั่นลูกสร้างหัวมันต่อเจ้าของเอาแล้วก็รับผิดโลดเพิ่นรู้ว่าทุกอย่างแล้วเพิ่นรู้มาแตะโดนแล้ว มันหลักฐานมันทุกอย่างแล้วบักลาคนพูดสร้างหัวมันถอยอมรับเจ้าของผิดก็คือผิด
เพราะยังไม่อยากให้มันหนักไปนะ
แม่นก็บ่อยากเห็นนักไปหนาเรา
อันนี้ก็คนอุดรด้วยกัน
แม่ ได้เว้าในสถานะที่ว่าแม่ก็บ่เคยรู้มาก่อนด้วยกันแต่ว่ามารู้ว่าทุน มันเป็นจังซี่น่ะยอมรับผิดดีกว่าลูก ขอโทษเพิ่นมันสิเพิ่นก็ยังให้โทษให้อภัยเพิ่นบ่เอาโทษแหม มันดีกว่าได้ลูกแม่ว่านี่ ยอมรับดีกว่ามันบ่เสียหายหยังหลายดินี่ แม่ฟังแล้วแม่แบบเพิ่นจับทุกอย่างเราได้แหมมันสิมาปฏิเสธมัน แม่นมันบ่แม่นดอก เนาะ มันเป็นไปไม่ได้ ขอโทษเพิ่นซะลูก เจ้าของกับภาพพจน์มาดีๆหมู่ก็บ่ได้สร้างได้เกียรติดอก
ผมก็เสียใจอยู่เด้ ดูแลกันมา อยู่ร่วมกันมาจากวันจะปี แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้คือ มันก็เสียใจครับเพราะว่า คือ ต่อให้น้องจะพูดอะไรขึ้นมาตอนเนี้ยมันก็ฟังบ่ขึ้นเพราะว่า เช็คแล้วก่อนหน้านี้7 มื้อ เขาดูก่อนหน้านี้เรา7 วัน อ้ายก็ได้มา นั่งจับแบบนี้ พออยากให้โตสำนึกว่า ถ้าขโมยอีหลีถ้าเฮ็ดอีหลีก็ให้มันจบมื้อนี้สิบ่ให้ยากกว่าตำรวจ เหลือบ่ก็เอามาคืนเหลือจะขวดก็เอามา บ่เหลือก็บ่เป็นหยัง แต่ ถ้าไม่ยอมรับ ให้ก็จำเป็นที่จะต้องแจ้งความ ดำเนินตามคดีเพราะว่ามันเช็คได้นะครับ มันเช็คได้
หัวหน้าตกลง
แต่มันก็เช็คได้แล้วแหม
คำถามเนี่ยมันเสียจากขวดแบบนี้ เสียหมดเลยหรือว่าเสียขวดเดียว
เสียทั้งกล่องครับ
โอ้โหกี่ขวดเอากี่กล่องหัวหน้า
ประมาณกี่ขวดอ่ะ4-5 ขวด6 ขวด
อ๋อนั่นตี
ซึ่ง ml นี้มันไม่มีในประเทศไทยไม่มีคลองถมไหนเอามาขาย
ไม่เข้าใจว่าขวดเดียวด้วยนี่
คลองถมเขาขายน้ำหอมซีซี
เป็นลม
นะครับ มูลค่าเงินก็ประมาณเกือบ60,000กว่าเกือบ70,000ครับ
มาหาแม่ลูก
แรงมาก
แม่ว่าเป็นขวดเดียวแม่เขาใจว่าขวดเดียว ยอมรับคนเลยลูกเอ้ยมันบ่เป็นธรรมดาเด้นี่หลายขวดปานนั้น มันใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่พอ
ตามที่ฟังแล้วนะครับหลักฐานพยานตามแวดล้อมแล้ว
เออก็ฟังกัน
มันสมเหตุสมผลที่เขาเอา ไม่ได้ปักตามเขา เพราะจริงๆแล้วนี่ คือของมันเก็บได้อยู่แล้ว หลายยอมรับซะ
เออ
ยอมรับของหัวหน้าให้โอกาสอยู่
แม่น
แม่มันใจดีเติบเด้
ใจดีเหรอเพิ่นให้โอกาส
แต่พ่อจะบอกเลยว่าถ้าแจ้งความนะครับคดีลักทรัพย์ 5 ปี ถ้าแจ้งความแล้วไม่สามารถที่จะถอนได้ เราก็ต้องรับผิดชอบขึ้นศาลอย่างเดียวยอมความอะไร
อืม
จำไม่ได้เด้อคดีนี้ลักทรัพย์ที่50 บาท100 บาทก็ซ้ำ5 ปีเต็มจับติดคุก ล้านเปอร์เซ็นต์ ถามพ่อผู้เคยผ่านคุกมาแล้ว
แล้วหุ่น
จะบอกทุกไว้
มาเป็นคนแล้ว
อันนี้ของจริง เพิ่นให้โอกาสแล้วนี่ก็คือ ยอม ขอโทษเพิ่น
เพิ่นให้โอกาสสุดยอดแล้วนี่
มันยังดีเด้นี่
อืม
ของมันบ่มีของอะไรมันบ่มีในประเทศไทย หาซื้อก็บ่มีเส้นทางก็บ่มี
น้ำหอมเด็ก ไอ้ขวดน้ำหอมอยู่ไหนครับ
ฉีดเบิดแล้ว ฉีดเบิดแล้วจุ่มข้างหลัง ฉีดเบิดแล้ว
ถ้าน้องไม่เป็นไรครับ อันนี้น้องซื้อมาเท่าไหร่นะครับ เอาเงินมาให้น้อง290 บาท เราเก็บขวดไว้
หืม หืม
ครับไป 300เลย
แม่นบ่ฮึ
ครับ
จักละยาย
ไปได้เลยครับ เอาน้องว่าน้องไม่ได้ละ น้องซื้อตลาดของผม290 บาทอ้ายให้ไปเรา300เพื่อจะเอาขวดนี้นะครับ ไปแจ้งความ
ครับพี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแน่เนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานต้องบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้นะครับผมเนาะเราไม่ได้ปรักปรำใครนะพี่น้องน้องในคลิปนะครับผมเนาะไม่ใช่ผู้ต้องหานะพี่น้องเพียงแต่เป็นผู้ต้องสงสัยในตอนนี้นะครับผมเนาะที่ทาง หัวหน้านกนะครับผมเนาะบอสนกพงศกรนะครับผมเนาะเพิ่นสงสัย ในกรณีนี้นะครับผมเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็น่าจะแจ้งความเป็นที่เรียบร้อย ย้ำอีกครั้งน้องในคลิปยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับผมเนาะ เพียงแต่เป็นผู้ต้องสงสัยนะพี่น้องเด้อ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมเนาะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราอย่าเพิ่งไปปรักปรำใครนะครับผมเนาะ ในโลกโซเชียล เรื่องของกฎหมายก็ให้เจ้าหน้าที่ทางกฎหมายนะครับผมเนาะ เพิ่นเป็นผู้ตัดสินกันแล้วกัน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม